มีฝรั่งคนหนึ่งโดนแม่ค้าไทยตะโกนใส่หัวใจจะวายตาย แต่ที่ไหนได้แม่ค้าหวังดี แล้วปกติเสียงแม่ค้านี่ก็ต้องดังอยู่แล้วใช่ไหมในตลาด ยิ่งมาตะโกนยิ่งโอ้โหระดับไหนเนี่ยฝรั่งเขาก็ตกใจครับ เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกในชีวิต หลังจากที่ได้คิดมานานแล้วอยากจะมาไทยมานานแล้ว ทีนี้พอมาจริงบอกเลยว่าประเทศนี้เกินคาดทุกอย่างที่เคยคิดเอาไว้ อาหารสุดยอดโดยเฉพาะห่อหมก ที่ผมน่าตกหลุมรักตั้งแต่คำแรก วัดสวยผู้คนก็ยิ้มเก่งและทุกอย่างก็ดูมีชีวิตชีวาไปหมดเลย จนกระทั่งเมื่อวานนี้ก่อนที่เขาจะเขียนโพสต์นะ เขาบอกว่าผมได้เรียนรู้ว่าเสียงดังในไทยนะบางครั้งมันแปลว่าความห่วงใยไม่ใช่ความโมโหร้าย ตอนนั้นผมก็เดินเล่นอยู่ในตลาดนัดแถวๆสุขุมวิทหูฟังก็เปิดเพลงขึ้นมา ก็คือฟังเพลงไทยนั่นแหละใส่หูฟัง พยายามจะทำตัวให้เหมือนแบบว่าท้องถิ่นฉันเป็นคนท้องถิ่นนะฟังเพลงไทยอ่ะแต่ใครจะไปรู้กับเขาเนี่ยใส่หูฟังฟังอยู่คนเดียว เดินไปเรื่อยๆก็ไปเจอร้านผลไม้อยู่ร้านหนึ่งมีผลไม้วางเรียงกันอยู่ ก็ดูน่ากินมาก ก็อยากจะตัดสินใจจะข้ามถนนไป คือร้านผลไม้นะอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ไม่ได้มีทางม้าลายอะไรหรอก เพราะว่าซอยนั้นมันก็ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็มีรถเยอะอยู่เหมือนกัน ผมน่ะมองซ้ายมองขวาก็ก้าวเท้าออกไป อยู่ดีๆมีเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ดทะลุหูฟังผมเข้ามาเต็มเลย หัวใจผมจะวาย เสียงนั้นมันดังในระดับที่ผมคิดว่าหูฟังของผมต้องพังแน่ๆ มันเป็นเสียงตะโกนเป็นภาษาไทยแบบที่โทนสูงจัดเลย ฟังดูแล้วเหมือนกำลังโดนเขาด่า ในตอนนั้นผมไม่รู้เลยนะว่าเขากำลังเตือนผม ผมน่ะเห็นแม่ค้าที่เขาขายผลไม้กำลังจ้องมาทางผมนะ หน้าตาเขาดูโกรธสุดขีดเลย มือชี้มาอย่างเร็วมาก พร้อมกับตะโกนอะไรสักอย่างที่ผมฟังไม่ออก เขากำลังด่าผมแน่ๆ ยิ่งเห็นท่าทางแบบนั้นผมยิ่งตกใจแทบจะหงายหลัง ผมนะรีบถอดหูฟังออกเลย แล้วทำท่าแบบว่าขอโทษขอโทษ ทั้งถนนหันมามองผมกันหมดเลยเหมือนผมเพิ่งจะไปทำอะไรที่มันเลวร้ายสักอย่าง ผมก็พยายามจะยิ้มนะทำหน้าไม่ถูก แล้วก็จะถอยกลับขึ้นมาบนทางเท้าเหมือนเดิม ตัดสินใจว่าจะไม่ข้ามถนนแล้วกลัว แต่แม่ค้าคนนั้นน่ะเขาก็ยังพูดไม่หยุด น้ำเสียงเข้มสุดๆเลยจนกระทั่ง มีเสียงรถยนต์จากข้างๆผมน่ะดังบื้น มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็พุ่งผ่านหน้าผมไปในระยะห่างไม่ถึงครึ่งเมตร คือในวินาทีนั้นถ้าสมมุติว่าผมก้าวออกไปอีกแค่ก้าวเดียว ผมก็คงจะไปนอนอยู่ใต้ล้อแล้วแน่ๆ ก็น่าจะประมาณว่าใส่หูฟังแล้วเห็นร้านผลไม้อยู่ฝั่งตรงข้าม อยากกินแล้วก็หันมองซ้ายมองขวาจะข้ามไป แต่ว่าหันมองไม่รอบทิศไง เหมือนหูฟังไปบดบังทัศนวิสัยเสียงแตรรถอะไรแบบนี้มั้ง พอรถผ่านไปผมหันไปมองแม่ค้าคนนั้น แม่ค้าคนนั้นเขาก็พูดกับแม่ค้าอีกคนหนึ่งที่อยู่ร้านข้างๆ เธอนะเอามือทาบอกทำท่าเหมือนกับโล่งใจแล้วก็หัวเราะกับเพื่อนเธอ ผมน่ะเวอเลย จากเสียงเมื่อกี้ที่เหมือนจะกินหัวผม ที่แท้แล้วมันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง เธอน่ะไม่ได้ด่าผมแต่เธอช่วยชีวิตผมไว้ ผมตัดสินใจข้ามถนนอีกครั้งแต่คราวนี้ระวังมากขึ้น ผมน่ะรีบเดินไปหาเธอเลยนะ ผมยกมือไหว้งกๆ แล้วก็พูดแบบภาษาไทยพอจะได้ใจความว่าขอบคุณมากๆ คุณใจดี เธอก็หัวเราะยิ้มกว้างสุดๆเลย เธอน่ะหยิบผลไม้ของเธอยื่นให้ผมฟรีๆ บอกว่าเอาไปกินนม เหมือนจะแบบให้ผลไม้ปลอบใจเรียกขวัญแบบนี้มั้ง เขาบอกว่าตอนนั้นผมนี่แทบอยากจะกอดเธอเลยนะ แต่รู้ว่าประเพณีไทยไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ผมรู้ทันทีในตอนนั้นว่าเสียงดังแบบไทยน่ะ ไม่ได้แปลว่าโกรธเสมอไป บางครั้งอาจจะเป็นความรักความเป็นห่วงจากชาวบ้าน แล้วเขาก็ถามว่าเคยมีใครโดนคนไทยเสียงดังตะโกนใส่บ้างไหมในแบบที่หวังดี คนแรกเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย พวกเราน่ะก็พูดเสียงดังเพราะว่าบางทีมันต้องแข่งกับเสียงรถไง เสียงตลาดเสียงแม่ค้า ถ้าเกิดว่าแม่ค้าเขาให้ผลไม้คุณฟรีนะ นั่นคือเครื่องหมายแห่งความรักแล้ว คนต่อมาเขาบอกว่าผมน่ะเคยเกือบโดนสองแถวชนที่เชียงใหม่ แม่ค้ากาแฟเขาตะโกนเสียงเหนือใส่ผมนะจนผมสะดุ้งกลับเข้าไปในรถทันทีเลย สุดท้ายผมก็ซื้อกาแฟของเธอทุกวัน ขอบคุณเสียงดังที่ช่วยชีวิตผม อีกคนบอกว่าผมน่ะอยู่ไทยมาสิบปีแล้วนะ ผมยืนยันได้เลยว่าคนไทยเขาจะแบบตะโกนก่อนแล้วสุภาพทีหลังในบางครั้งนะ ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องที่น่าจะอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต อย่างในสถานการณ์ฉุกเฉิน คำว่ากรุณานี่มันใช้ไม่ทันแน่นอน แบบว่ากรุณาระวังรถแบบนี้ แล้วเขาก็เสริมว่าที่จริงแล้วคุณนั่นแหละควรจะตอบแทนแม่ค้าไม่ใช่ให้แม่ค้าเอาผลไม้มาให้คุณอีก อีกคนบอกว่าผมน่ะเคยโดนแบบนี้ที่ตลาดสามย่าน แม่ค้าผักก็ตะโกนใส่จนสะเทือนอากาศเลย มึง โอ้ย แบบนี้เสียงเธอตะโกนแบบนี้เลย แต่เธอน่ะกำลังช่วยชีวิตผมไว้ หลังจากนั้นผมซื้อผักเธอตลอดเลยครับ ทั้งๆที่ผมไม่กินผักนะ การตะโกนก็คือการบริการฉุกเฉินของคนไทย ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณที่พูดถึงเรื่องความเป็นชุมชนของคนไทย ต่างจากในตะวันตกนะที่คนจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่ว่าที่นี่คนไทยเขาจะช่วยกันเสมอ ลองห่อหมกปลาช่อนดูนะครับ มันคือห่อหมกระดับพระกาฬ แต่สำหรับผมนะห่อหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนี่คือที่สุดแล้ว ห่อหมกปลาบางทีมันมีก้างกินไม่ค่อยไหว หาก้างไม่เจอ เจออีกทีก็อยู่ที่เหงือกเราแล้วก้าง คนต่อมาเขาบอกว่าผมเดาว่าสิ่งที่เธอตะโกนก็คือประมาณหยุดรถมาแบบนี้แบบเร็วๆ ภาษาไทยเวลาที่เตือนอันตรายเขาจะใช้คำที่สั้นแต่ว่าพลังหนักเต็มร้อย ดีใจที่คุณยังปลอดภัยและได้เรียนรู้เรื่องเสียงเตือนแห่งไมตรีของคนไทย คนต่อมาเขาบอกนี่แหละประเทศไทยเสียงดังนะเขาไม่ได้หมายถึงว่าเขาโกรธนะ แต่บางทีก็คือฉันเป็นห่วงเธอ และใช่ผลไม้ไทยอร่อยที่สุดในโลก อีกคนบอกว่าผมน่าหัวร้อนเลยนะตอนที่อ่าน แต่ก็เข้าใจเลย เพราะว่าผมเป็นคนอังกฤษที่มาอยู่ไทย นี่คือปีแรกผมเคยโดนคนที่เขาขายข้าวเหนียว ตะโกนใส่ตอนที่จะข้ามถนนเหมือนกัน ตอนนั้นนะผมกำลังถือมือถือถ่ายวิดีโออยู่ คุณยายก็ตะโกนว่าอย่า เสียงแบบเหมือนจิตวิญญาณออกมาทั้งหมดของคุณยายเลย ผมก็หยุดทันที แล้วทีเนี้ยก็มีมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าผมไป ถ้ายายตะโกนขนาดนั้นไม่ใช่ว่าฟันปลงฟันปลอมกระเด็นออกมาด้วย หรือไม่ก็ยายสลบไปแล้วหรือเปล่า เขาบอกว่าผมได้หยุดทันทีเลย วินมอเตอร์ไซค์ก็ผ่านหน้าผมไป ตอนนั้นผมเข้าใจแล้วว่าเสียงของคนไทยนะบางครั้งไม่ต้องแปลนะ ร่างกายมันจะขยับตามคำสั่งไปเองโดยที่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำ ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าผมเป็นคนไทยครับ แต่เห็นใจฝรั่ง ปกติเราคนไทยจะพูดกันเสียงไม่ค่อยดังนะ แต่ว่าถ้าเป็นแม่ค้าในตลาดนี่จะอีกเรื่องเลย เสียงดังเป็นระดับที่ว่าพลังชีวิตเลยล่ะ บางทีเราจะตะโกนแบบถามจะเอาลูกไหนจะเอาชิ้นไหน แต่มันออกมาเหมือนเรากำลังจะสาปใครสักคน แต่เชื่อผมเถอะไม่มีใครมีเจตนาร้ายหรอก บางทีช่วงเวลาตกใจก็เสียงดังโดยไม่รู้ตัวเนาะกลัวไม่ทันการ คนต่อมาเขาบอกผมน่าเคยเจอในหาดพัทยาเลย ผมเดินบนทางเท้าแล้วกำลังจะเหยียบกะละมังปลาหมึกที่แม่ค้าเขากำลังล้างอยู่โดยที่ไม่รู้ตัว เดินยังไงเนี่ย เธอตะโกนเสียงดังในระดับที่ทำให้วิญญาณผมหลุดได้เลย บอกว่าอาร์คอย่าเหยียบ หลังจากนั้นเราก็หัวเราะกัน อ่ะและนี่ก็คือความเห็นของชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่อง ส่วนมากจะเป็นเสียงของแม่ค้าหรือว่าคนทั่วไปที่ตะโกนให้ความช่วยเหลือตะโกนเตือน จะค่อนข้างกับการตะโกนเตือนของฝั่งยุโรปเขานะ เพราะว่าฝั่งยุโรปนี่เขาจะใช้คำสั้นๆไปคำเดียวเลยส่วนมาก อันนี้คือเห็นในหนังนะ no อะไรแบบนี้ ส่วนของคนไทยนี่เป็นการรวบรัดคำด้วยความรวดเร็วมาก เฮ้ยอย่าเหยียบอยู่ตรงนั้นแบบนี้ใช่ไหม ก็ถือเป็นมิติใหม่แห่งโทนเสียงภาษาไทยที่ชาวต่างชาติเขาคุยเรื่องนี้กัน อ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ